สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาและช่อง YouTube ครูพละพาติวครับวันนี้มาติววิชาเอกพลศึกษากันครับทุกคนวันนี้จะอยู่ในส่วนของเส้นเอ็นข้อเท้าทุกคนอาจจะเกิดการเล่นกีฬาแล้วก็เกิดการบาดเจ็บตรงบริเวณข้อเท้ากันหลายๆคนอาจจะต้องเจอแน่นอนครับเช่นเดินไปอาจจะสะดุดหรืออาจจะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอาจจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนในแต่ละบุคคลนะครับวันนี้มาดูกันว่าเส้นเอ็นข้อเท้าเนี่ยมันจะมีอยู่3ส่วนที่สำคัญนะครับจะมีอยู่3ส่วน มาดูนะนี่3ส่วนเราไปเริ่มดูกันว่าเส้นเอ็นข้อเท้า3ส่วนเนี่ยมันมีบริเวณไหนบ้างและประเด็นไหนที่มันสามารถที่จะไปเป็นข้อสอบได้นะครับ1เลยเอ็นข้อเท้าด้านนอกนะครับเอ็นข้อเท้าด้านนอกมาดูก่อนนะ ประโยชน์ของเอ็นข้อเท้าด้านนอกหรือหน้าที่เนี่ยนะครับให้ความแข็งแรงของข้อเท้าด้านนอกครับข้อเท้าด้านนอกนะ ป้องกันข้อเท้าพลิก เข้าในการบาดเจ็บที่พบบ่อยนะครับคือการเกิดข้อเท้าพลิกเข้าด้านในนั่นเองนะครับด้านในตรงบริเวณตาตุ่มด้านในเราก็จะพลิกเข้าไปข้างในนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเอ็นข้อเท้าด้านนอกนะครับ ต่อไปเอ็นข้อเท้าด้านในเอ็นข้อเท้าด้านในให้ความมั่นคงของข้อเท้าด้านใน ป้องกันไม่ให้ข้อเท้าแบะออกไปทางนอกนะครับการบาดเจ็บที่พบบ่อยเนี่ยเกิดจากการปะทะในลักษณะสวนทาง ทำให้เกิดการบิดข้อเท้าไปด้านนอกนั่นเองนะครับก็คือข้อเอ็นข้อเท้าด้านในเนี่ยคือจะป้องกันใช่ไหมเพื่อไม่ให้ ข้อเท้าเนี่ยมันแบะออกไปด้านข้างนอกใช่ไหมครับแต่บางทีมันเกิดการปะทะกันไงมันก็เลยทำให้สวนทางกันนะครับก็เลยเกิดการข้อเท้าพลิกนะครับอย่างที่เราเคยเป็นกันนะครับ ในส่วนของการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุใดๆก็ตามแต่ 3 ครับเอ็นข้อเท้าแบบสูงเอ็นข้อเท้าแบบสูงนะครับเป็นเส้นเอ็นที่อยู่เหนือกว่าระดับข้อเท้าครับการบาดเจ็บเนี่ยเกิดจากการบิดที่รุนแรงบิดที่รุนแรงพบว่ามีการบวมครับเขียวช้ำที่บริเวณข้อเท้าด้านนอกซึ่งเหนือกว่าระดับตาตุ่มนั่นเองนะครับนี่คือเอ็นข้อเท้าแบบสูงนะครับคุณก็จำไปว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีในส่วนของการบาดเจ็บที่บริเวณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไล่มาดูกันใหม่นะ3ส่วนจะมีด้านนอกนะด้านนอกนะครับด้านนอก นอก ในแล้วก็สูงนะครับคุณก็จำไปว่านอกในสูงนะคราวนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพลศึกษานะครับเล่มเดียวจบครบทุกเนื้อหา490 บาทสนใจก็ทักมาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับท่านใดสนใจที่จะอยากจะแชร์เนี่ยอยากจะแชร์ไอ้สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับเกี่ยวกับข้อเท้าเนี่ยผมก็จะลงเป็นไฟล์รูปภาพนะครับที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาทุกคนก็สามารถไปแชร์แล้วก็เก็บไว้อ่านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาและครูพละพาติวฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ